ค่ะ วันนี้พี่เคมีเทคนิคการแต่งหน้าเสริมออร่าเพิ่มเสน่ห์ให้ดวงตาคมโตค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรามาสก์หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เพิ่มออร่าให้กับใบหน้า ด้วยเอเซนส์วิตามินซีเข้มข้นนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งหน้าค่ะ ปีนี้เทรนด์สีม่วงมาแรงทั้งเสื้อผ้าทั้งเมคอัพนะคะ วันนี้พี่เคก็จะมีเทคนิคของการทาโทนสีม่วงให้ดวงตาดูคมเข้มโดดเด่นค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีม่วงประกายเงินนะคะ ทาช่วงบริเวณหัวตาแล้วก็ช่วงบริเวณโหนกคิ้วค่ะ แล้วสีที่2ถัดมาก็จะใช้สีม่วงสดเกลี่ยไล่ช่วงบริเวณหางตามายังหัวตาค่ะ สีที่3ก็เป็นสีม่วงดำนะคะ เกลี่ยไล่ช่วงบริเวณหางตาให้ดวงตาดูโตขึ้นค่ะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มออร่าให้กับใบหน้าก็คือการปัด blush on นะคะ ปัด blush on ด้วยโทนสีชมพูช่วงบริเวณโหนกแก้มนะคะ อีกด้านหนึ่งให้คุณน้องลองแต่งเองดูค่ะ ส่วนสีลิปสติกนั้นก็เลือกใช้เป็นชมพูนูดอ่อนๆนะคะ แล้วก็เติมกลอสตรงกลางค่ะ เพื่อให้ริมฝีปากนั้นดูอวบอิ่มชุ่มชื่นขึ้นค่ะ เพียงแค่นี้ก็สวยอินเทรนด์แล้วค่ะ
BSC Sparkle Aura White.